Paula Style ทำง่ายกินแซ่บสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาทำเมนูง่ายๆ ทดลองทำเมนูเรียนรู้อีกแล้วนะคะ เพื่อนคะแต่ถุงนี้ก็คือสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ยังไม่เคยทำนะคะเพื่อนนะของออสเตรเลีย Potato เนาะนะคะ Potato Royal นะคะ ก็คือมันฝรั่งราชวงศ์ <laughs> ถ้าแปลออกมาก็เป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนพอล่าก็จะมาใช้แอร์นะคะหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ air fry นะคะ เพื่อนขาเนี่ยค่ะนะคะ ของใหม่นะคะ <laughs> ติดตั้งเรียบร้อยก็จะลองของนะคะ วันนี้จะลองของว่าจะหมูหรือจะจ่าก็ค่อยมาชมกันนะเพื่อน ก่อนอื่นพอล่าก็ขอเปิดตัวนี้ออกแล้วก็ใส่บาสเกตตัวนี้นะคะ เพื่อนขา ซึ่งหม้อตัวนี้นะคะ ในคู่มือการใช้เขาบอกว่าได้มาแล้วต้องเผานะคะ เผาไหม้กลิ่นเคมีหรือว่า burn เนาะเผา 20 นาทีนะคะ ด้วยไฟร้อน 200 นะคะ 200พอล่าก็จัดการเผารมควันเรียบร้อยแล้วนะคะ ดับกลิ่นใช่ไหมคะเขาจะบอกว่าดับกลิ่นนะคะ ที่เขามาจากโรงงานใหม่ๆเนาะพอล่าก็ทำเสร็จเรียบร้อย วันนี้ก็จะมาลองนะคะ จะมาลองหม้อนี้นะคะ หม้อใหญ่มากเลยนะคะ ขั้นตอนเขาบอกว่านะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าใส่มันฝรั่งลงไปใน air fry เนาะนะคะ แล้วก็ cook อยู่ 200 200 ซีซีนะคะ8ถึง10 นาทีเขาบอกนะคะ เพื่อนนะใส่ในบาสเกตจนทำเสร็จเขาเหลืองทองอร่ามนะคะพอล่าก็จะมาลองตามขั้นตอนที่เขาบอกในแพ็กเกจนะคะ เทลงไปกะเอานะเพื่อนเนี่ยไม่เยอะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทดลองนะเพื่อนเป็นเมนูเรียนรู้นะคะพระก็จะเกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้เขากระจายให้ทั่วถึงนะคะพระอาจจะไม่ทับซ้อนนะคะ อาจจะเกลี่ยนิดนึงให้มีประสบการณ์ก่อนค่อยทำไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นเมนูเรียนรู้นะคะ เพื่อนเรียนลองผิดลองถูกนะคะไหนเราไม่รู้ใช่ไหมเพื่อน มีเราก็เรียนก็ศึกษาเนาะนะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ <laughs> เวลาว่างเยอะก็ทำนะคะ เพื่อนขาเนี่ยนะคะพระก็เลี้ยงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะพระก็จะเข้าไปใน air fry นะคะ ปิดล็อกเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้พอล่าก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นะ turn on นะคะ ก็ set up เวลานะคะ เขาบอกว่า 8 ถึง 10 นาทีใช่ไหมคะ พอลล่ากระดาษอันนี้เป็นไม่ใช่แมนนวลนะเพื่อนนะดิจิตอลนะคะพอลล่าก็เซตไว้ที่ 10 นะคะ 10 นาทีนะคะ ตอนนี้พอลล่าก็อยู่ที่ไฟที่ 240 องศานะคะ เซตไว้ที่ 10 นาที เดี๋ยวหลังจากนี้มาชมว่าเสร็จและสีสันเป็นยังไงนะคะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้เครื่องก็ออฟนะคะ อัตโนมัติก็รอสักระยะนะคะ เดี๋ยวเขาจะตัดไปเองนะคะ ตอนนี้เราก็เปิดได้เลยค่ะ เช็คได้เลยนะคะ โหเหลืองสวยงามมากเลยค่ะทุกคน ดูสิ เหลืองสวยงามมากเลย พอดีเป๊ะเลยนะคะ10 นาทีนะคะ ไฟ 200 นะคะเพื่อน จัดจานเสิร์ฟเลยนะคะ ครั้งแรกเมนูแรกก็ไม่ผิดหวังนะคะทำได้ถูกต้องแล้วนะคะ เพื่อนค่ะพอลล่าก็จะเรียนนะคะ <laughs> เรียนเกือบทุกวันเลยนะคะ มีอะไรก็จะมาลองเรียนนะคะพอลล่าอาจจะออกคลิปเกี่ยวกับตัวนี้บ่อยนะเพื่อนเพราะกำลังเห่อใช่ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟเลยนะคะ ค่ะทุกคนพอล่าได้ทอดในหม้อ air fry นะคะหม้อไร้น้ำมันของ มันฝรั่ง ราชวงศ์นะคะเพื่อนนะเขาเขียนว่าแบบนี้นะคะมันฝรั่งสำเร็จรูปนะคะเพื่อนพอล่าเข้าอบนะคะในหม้อไร้น้ำมันสุกเรียบร้อยทำออกมาสีสันน่าทานมากค่ะเพื่อนนะคะเนี่ยค่ะหอมหอมสีเหลืองทองนะคะเหมือนเขาพูดเลยนะคะเพื่อนนะคะ เนี่ยสวยพอล่าก็จะลองชิมกับน้ำจิ้มไก่หรือซอสมะเขือเทศหรือว่าแล้วแต่ความชอบนะคะ แต่พอล่ายังไม่ได้ทดลองชิมนะคะเพื่อนนะคะ เดี๋ยวชิมเลยคราวต่อไปจะมาบอกนะคะว่าเป็นยังไงนะเพื่อนนี่ถูกใจเลยค่ะง่ายมากเลยนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ เป็นหม้อไร้น้ำมันนะคะ ทดลองทำนะคะ สุดท้ายก็ทำได้เรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ เพื่อนนะคะ เขามีคู่มือการบอกนะคะ เราก็เรียนก็ศึกษาไปนะเพื่อนสิ่งไหนที่เราไม่รู้ใช่ไหมคะ เราก็ไม่ยอมเป็นเต่าในกะลาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ต้องเรียนรู้นะคะ ฝึกสมองค่ะอายุเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวสมองฝ่อ <laughs> นะคะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ มันฝรั่งค่ะราชวงศ์นะคะ ของพอล่านะคะ เพื่อนขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ